สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับผมเหรียญที่ระลึก 72 ปีครบรอบ ครบ 6 รอบนะครับผมของหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมผู้จัดสร้างโดยบ่อยท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้นะครับจะ พามาชมนะครับเหรียญที่ สร้างเยอะนะครับผม สร้างเยอะแต่ ไม่ค่อยมีคนพบเห็นนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนพบเห็นส่วนมากจะเก็บที่เป็นเหรียญทรง เขาเรียกอะไรทรงแบบนี้เนาะ ส่วนมากจะเก็บเป็นทรงแบบนี้ซะมากกว่าที่จะเห็นกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะเอาเหรียญนี้มาให้ดูกันนะครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับผมเป็นเหรียญแจกทานนะครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะ เพิ่งจะเห็นนะครับผมเหรียญแจกทาน นะครับ บางท่านก็อาจจะมีเก็บไปบ้างเหรียญ2เหรียญนะครับ สร้างเยอะแต่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญแจกทานนะครับแจกหรือเรียกอีกอย่างก็คือเป็นแจกในพิธีนะครับผมสำหรับผู้ที่ไปร่วมนะครับร่วมงานนะครับผม คนที่ไปร่วมงานก็เยอะแยะเนาะเขาก็แจกกันนะครับชาวบ้านนะใครที่ได้ไป ชาวบ้านก็อาจจะได้แบบเหรียญอย่างเงี้ยนะครับผม นี่นะ ราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเห็นขนาดนี้นะราคาไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ นี่นะ สร้างอยู่ 9,999 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญแจกในพิธีนะครับจะมีอยู่3เนื้อด้วยกันนะครับจะเป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อ สำริดนี่คือเป็นเนื้อสำริดนะ เหมือนทองคำเลยนะครับสามารถแทงทองคำได้นะ เพราะว่าทองคำก็คงไม่มี ที่จะไปจับแข่งกับเขาได้นะครับเนื้อเงินก็ น้อยนะครับที่จะหาในกลุ่มไม่ค่อยได้มีแทบจะไม่เจอเลยนะครับ ที่เห็นในกลุ่มนะครับก็จะเป็นเหรียญสำริดซะมากกว่านะครับ แล้วก็เห็นในส่วนน้อยด้วยนะครับสำหรับเหรียญ ทรงกลมนะครับผมหรือกระดุมนะครับผมเหรียญกระดุม นะครับ ก็ในส่วนน้อยเนาะ แต่ราคาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้จับนี่แหละนะครั้งแรก ไม่มีกล่องนะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมเห็นกันนะเขาจะนิยมเป็นแบบนี้ จะนิยมแบบนี้ นะครับนิยมแบบนี้ เลี่ยมอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้อยู่บนนะครับลองคิดดูแล้วก็ห้อยพ่วงกันอย่างเงี้ย ที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นก็ทำกันนะ วันนี้นะครับผมเอามาแบ่งแค่10เหรียญเท่านั้นเหรียญแจกในพิธีนะครับหรือเหรียญแจกทานนะครับ หรือพูดอีกภาษาหนึ่งนะครับก็คือเหรียญแจกท่านนะครับผมเหรียญแจกท่านนั่นแหละแต่เขามาเหรียญแจกทานนะครับก็คือว่า เหมือนเอามาให้กับผู้ที่ร่วมงานนะครับ ผมมีอยู่10เหรียญนะครับก็มี FC บางท่านปิดไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ บางช่องอาจจะรีวิวบ้างแล้วนะครับ หรือบางช่องอาจจะยังไม่มีนะครับผมเพราะว่ามองข้าม สิ่งที่คนที่มองข้ามกันคือเหรียญนี้นะแต่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเหรียญเล็กขนาดนี้แต่ไม่ธรรมดานะ เก็บไว้แบบ เลี่ยมให้ลูกให้หลานได้นะเหมาะนะสำหรับผมสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่มี ท่านที่มีภรรยานะเลี่ยมกรอบทองนะกำลังเหมาะสวยนะครับผมแนะนำผมมาแค่10เหรียญนะเพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นมากเลย นะเหรียญนี้ก็ราคาขึ้นนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผมบอกตรงเลย ก็หายากนะครับก็หายาก เพราะเขาสร้างแค่3เนื้อใช่ไหม แต่อาศัยว่าเหรียญอันเนี้ยสำริดสร้าง 9,000 เหรียญ แต่ไม่ต้องห่วงครับลูกศิษย์ หลวงพ่อทองคงไม่มีแค่ 9,900 หรอกเชื่อไหม <laughs> เพราะว่าในกลุ่มก็ตกกลุ่มหนึ่งก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นนะครับผม ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับก็ลองคิดดู ลองคิดดูได้นะครับที่ผมได้พูดไปนะครับ เหรียญสร้างแค่ 9,000 นะแต่ลูกศิษย์หลวงพ่อทองเพียบนะครับหลักหมื่นนะ <laughs> นะ ผมถ้าเกิดว่าคนคิดแบบผมนะก็จะรู้ว่าทำไมราคาถึงแพง นะครับทำไมราคาถึงแพง ใช่ เนื้อทองคำนะครับจะสร้างอยู่39เหรียญเนื้อเงินจะสร้างอยู่99เหรียญ สองเนื้อนี้หายเงียบกิ๊บนะครับไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับก็จะเห็นที่ยังเห็นอยู่ก็คือเป็นเนื้อนี้เนื้อสำริดจะอยู่ที่ 9,999 เหรียญนะครับ หลังจากผมทำคลิปแล้วเชื่อเหอะแป๊บเดียวนะครับหมดนะครับผม เน้น จะเน้นคนที่พร้อมนะครับผมพร้อมโอนหรือว่าท่านใดที่มีติดขัดอะไรนะครับผมก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ จะโอนมัดจำก่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็มีประมาณนี้นะ10เหรียญแบ่ง10เหรียญแต่ผมอาจจะปล่อยไม่หมดนะผมว่าจะเก็บไว้อันนี้นะ ว่าจะเก็บไว้ เพราะว่าผมปล่อยหมดทีไรผมไปหาทีไร หาทีไรทุกทีเลยนะครับราคาขึ้นตลอดเลยนะครับแต่ราคาปล่อยให้กับ FC นะครับผมก็ยังอยู่ในราคาที่แบบ ราคากลางๆนะครับในราคาตลาดนะที่ผมปล่อยให้เช่ากันนะผมปล่อยในราคาตลาดแต่พอผมปล่อยหมดมือปั๊บนะราคาตลาดไม่รู้จักผมเลยนะครับ ขึ้นเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวพามาดู เนื้อต่อไปนะครับนะเดี๋ยวจะพาดูเนื้อต่อไปนะครับผม ล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเป็นรุ่นอื่นๆแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้านะครับสร้างอยู่ 9,000 กว่าเหรียญนะครับผม รอบนี้นะครับผมเอามาเพียง 16 เหรียญด้วยกันตอนนี้ก็มี FC ปิดไปแล้วนะครับประมาณ 10 กว่าเหรียญได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับผม นี่คือด้านหน้านะครับหน้ากาก จะเป็นการหน้ากากนะอันนี้ผมได้ทำการคัดมาแล้วนะครับ ผมได้ทำการคัดมาแล้วนะครับ ก็ถูกใจใครนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะถูกใจใครสอบถามเข้ามาได้นะครับบางคนชอบเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีจิตสองจิตสองใจคืออยากได้อัลปาก้าอยากได้ทองทิพย์ นี่ครับผม นี่แหละ อยู่ในรวมเดียวกันนี่เขาเลยทำเป็นแบบนี้นะครับผม รอบนี้ผมจะเอามาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นรายวันนะอย่างที่ผมได้เคยย้ำไปราคาขึ้นรายวัน เพราะว่าตอนนี้ประเทศลาวนะครับผมประเทศสปป.ลาวเขาก็ไม่หยุดนะครับในการค้นหาของที่ไทยนะ ต้องบอกก่อนนะ แล้วราคาที่ผมปล่อยนี่เป็นราคาตลาดเลยนะครับ บางเว็บนะปล่อย 2,000 นะเหรียญเนี้ย บางเว็บนะพวกที่ผมไปเห็นมาเหรียญนี้นะ 2,000 กว่าบาทนะ แต่เว็บเขาถึงว่าเนาะเว็บเขามีแบบ คนประเทศนอกด้วยอะไรด้วยเนาะมันก็เลยแบบ ขายได้ ง่ายพูดตรงๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าในคนพื้นไทย ในเว็บไทยนะที่ผมไปสืบดูเหรียญนี้อยู่ประมาณ 1,200 1,200 1,300 นะ 1,200 1,300 ณตอนนี้นะราคาณตอนนี้นะ แต่ผมยังปล่อยในราคาที่ไม่เกินพันนะครับ ก็แบ่งๆไปนะครับผมเพราะว่า ใครไวใครได้นะต้องบอกงี้นะครับต้องบอกงี้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาบ่อยนะ อันนี้ผมไปเหมายกชุดมานะครับเป็นชุดเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากอัลปาก้านะพระที่ออกจากผมไปนะครับผม รับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับถ้าไม่แท้ผมยินดีคืนเงิน2เท่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะมาเช่าผมครั้งแรกนะครับผมลองก่อนนะลองก่อนนะครับ แล้วก็ จะมีครั้งที่2แน่แล้วจะมี ครั้งที่2แน่นอนนะต้องบอกงี้ การเช่าซื้อครั้งแรกนะต้องลองก่อนนะครับ ถ้ามี FC บางท่านที่มาใหม่เนาะบอกไม่ค่อยมั่นใจนะแท้หรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ ไม่เคยซื้อไม่เคยอะไรนะครับลองก่อนนะครับเดี๋ยวท่านได้ลองรอบ2แน่นอนนะใครที่เป็น FC ผมนะคนที่เดิมๆจะรู้จักนะครับว่าผมเป็นยังไงนะ ล่าสุดผมก็เพิ่งปล่อยวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดไปเนี่ย นะ เพิ่งปล่อยไปรับมา 2,000 ปล่อย 1,000 คิดได้ไงนะครับผม <laughs> คิดได้ไหมนะแต่ผมก็รักษาคำพูดนะ ผมก็รักษาคำพูด เพราะบางทีผมก็ลืมนะพอดีดันมาเจอจังหวะช่วงแบบ ที่ผมโดนโกงไปนะ แล้วทีนี้ก็มาสอบถามวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับผมพอมาดูประวัติอีกทีเอ้าผมเช่ามา 2,000 นี่นะผมปล่อยให้เขาเช่า1,000เดียวเองโอ้โหปิดเร็วมากเลย <laughs> ปิดเร็วมากเลยตอนนี้ผมก็ ต้องสู้เหมือนเดิมนะครับผม ทุกเหรียญนี้นะผมได้ทำการคัดหมดแล้วนะที่ผมเน้นที่สุดคือจมูกนะครับผม ที่ผมโฟกัสเลยอ่ะคือจมูก อันนี้จะเป็นแสงสะท้อนหน่อยเนาะสะท้อนจากไฟนะก็เลยดูแบบเงาเงาเหมือนจะมีตำหนิแต่ที่จริงแล้วสวยงามแน่นอน เอาไปเลี่ยมเข้ากรอบนะทุกคน หรือใครที่แบบว่า นักประกวดพระนะครับผมเก็บไว้สักระยะหนึ่งนะครับช่วงนี้โควิดนะเขาสั่งปิด สั่งปิดสนามพระสนามการประกวดพระนะเนี่ยผมแนะนำนะเอาลองไปประกวดได้นะครับผม ลองไปประกวดได้นะ ผมว่าต้องติดอันดับแน่เชื่อผมไหม ผมว่าต้องมีติดอันดับต้องมีติดอันดับบ้างนะครับผมแต่การประกวดเขาไม่เน้นเลขโค้ดนะเขาเน้นเขาโฟกัสที่ความสมบูรณ์ของเหรียญนะ ที่ผมพอทราบมา ถ้าเลขนี้ไม่ต้องไปโฟกัสเลยเรื่องเลขสวยเลขเดี่ยวเลขอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปโฟกัสในทางนั้นนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ พอมีหลายคนเอาไปเอาเลข99ต้องเลข99เลข9เลขตัวเดียวเอาไปประกวดนะเลข99ติดอันดับที่4ที่5ก็ยังมีเลยนะครับผม เลข4หลักติดอันดับ1เฉย งงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวคืนนี้ผมทำการแพ็คให้นะครับ ที่เข้ามาก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครจะส่งใครต้องการที่จะเนื้อต้องการเนื้ออื่นนะต้องรอนะครับผมต้องรอเพราะว่าจะไม่ได้เลยนะครับผมต้องบอกงี้ ก็คือว่าจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องมีการหาอะไรก่อน นะครับ ก็เลยต้องมาอธิบายให้รับทราบกันแล้วช่วงนี้นะครับขนส่งค่อนข้างที่จะมีปัญหาทุกขนส่งเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันติดสถานการณ์เรื่องโควิดก็เลยทำให้ปิดในบางสาขา นะครับผมก็เลยทำให้การจัดส่งนี่ล่าช้านะครับกว่าปกติเดิมที่เคยผ่านมาปกติผมส่งของนะส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง นะ ผมจะเป็นอย่างนี้นะแต่ตอนนี้มันติดสถานการณ์โควิดจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านได้ของแบบได้วันเดียวถึงอะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็รีวิวไป2รายการด้วยกันเนาะจะเป็นรายการแจกทานแล้วก็เป็นรายการทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้านะครับใครชอบ ถูกใจใครนะครับใครชอบเหรียญไหนอะไรก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมปิดเหรียญนั้นนะ เลิกที่ชอบนะครับผมอย่าฝืน นะครับผมอย่าฝืนนะครับ ใครไม่ชอบก็ สอบถามได้ว่ามีเนื้อนี้ไหมอะไรไหมนะถ้าเกิดว่าผมหาได้ หรือท่านพอที่จะมีงบนะครับผมก็จะ หาให้ท่านได้นะครับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผม